I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีครับ papa rocky fullmoon Channel นะครับ วันนี้ลุงปาจะมารีวิวเล้าไก่อารมณ์ดีของลุงปานะครับ ซึ่งลุงปาได้ทำเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เพราะว่าลุงปาจะเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไข่สิบตัวนะฮะ แล้วก็ทำเล้าไก่ไว้รอรับ นางสาว ลูกๆ นางงามทั้งหมดทั้งสิบตัวที่จะมาประมาณต้นเดือนกันยานะครับ วัสดุที่ลุงปาใช้ก็จะเป็นวัสดุที่เหลือใช้จากในบ้านนะครับ
Okay.
นี่ปูแกลบเรียบร้อยแล้วใช้แกลบประมาณหนึ่งกระสอบนะครับ พื้นที่ข้างในก็ประมาณ ห้าจุดห้า ตารางเมตร สังกะสีก็เก่ามาก ปะแล้วปะอีกนะครับ แล้วก็มีทำบันไดเล็กๆสำหรับขึ้นไปที่รังไข่นะ ก็มีไข่ปลอมด้วย เอาไว้หลอกแม่ไก่ เอาไว้หลอกลูกสาวให้ออกไข่ให้ลุงปา นี่ก็ได้แบบมาจาก YouTube นะครับ แล้วก็กลุ่มไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับ ใน Facebook ซึ่งก็ได้ข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ทำ นี่ก็เป็นคอน บันไดขึ้นคอนสำหรับให้ไก่นอนตอนกลางคืนนะครับ ลุงปาก็หัดทำเองนะ อุปกรณ์ต่างๆก็ใช้วัสดุเหลือใช้นะ นอกจากพวกเอ่ออาหารแล้วก็ที่ใส่น้ำที่ใส่อาหารนี่ก็ต้องซื้อเป็นของใหม่ เพราะว่าไม่มีนะครับ นี่ก็ทำแบบง่ายๆนะฮะ กระเบื้องเก่าก็เอามานะ แตกๆลุงปาก็เอามาประกอบกันนะครับ นี่ก็เป็นประตูมุ้งลวดเก่าเก่ามากเลย ขาดแล้วขาดอีก เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็ต้องทำเอ่อเดี๋ยวก็ต้องทำที่ล็อกนะ เพราะว่ามันไม่มีที่ล็อก ก็มีต้นมะม่วงด้วยนะครับ ลุงปาปลูกไว้ก่อนที่จะทำเล้าไก่นะ ตอนนี้ก็มะม่วงเข้ามาอยู่ในเล้าไก่สามต้น
Okay.
ก็ถือว่าให้มันโตนะ จะได้เป็นร่มเงาเนาะ อุปกรณ์ที่ซื้อใหม่นะครับ ก็จะมีตะข่ายมุ้งลวดเนี่ย มุ้งลวดก็ม้วนละห้าร้อยกว่าบาท แล้วก็มุ้งเขียวเอาไว้กันแมลงกันยุง ตัวนี้ก็สามร้อยกว่าบาท แล้วก็มีพวกตะปูที่ลุงปาซื้อนะครับ งบก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะสำหรับเล้าไก่เล้านี้นะ นี่หลังคารั่วก็ใช้เสื่อที่เป็นเสื่อแคมปิ้งนะของเก่า เอามาคลุมอีกครั้งหนึ่ง กันน้ำฝนหยดลงไปในเล้านะ นี่ก็บรรยากาศภายนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ใช้เสาปูนด้วยนะ เสาปูนมันเป็นเสาเก่าที่กองอยู่ข้างบ้านนะครับ นี่เล้าไก่ลุงปา รู้สึกจะแข็งแรงเหมือนคอกวัวเลยนะ นี่ก็ใช้มุ้งเขียวกันไว้กันยุงกันแมลงกันงู มีช่องโหว่ก็ใช้มุ้งลวดอัดๆเข้าไปนะครับ ทำง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะครับ นี่เลยภาพรวมนะ มันเป็นโรงเก็บของเพิงหมาแหงนน่ะนะครับ เป็นของเก่าไว้เก็บของแล้วก็รื้อของออก นี่ก็เป็นประตูเหล็กจากบ้านหลังเก่านะครับ กองไว้ที่ข้างรั้วประมาณสิบกว่าปีแล้วก็รื้อมันขึ้นมา เอามาทำใหม่นะครับ เอามาทำเป็นรั้วเล้าไก่ บรรยากาศก็เป็นเล้าไก่หลังบ้านนะครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่ไม้ไม้ไผ่ข้างล่างก็ตีเป็นแนวระนาบเฉยๆนะ กันสุนัขหมาแมวเข้ามากัดไก่ แต่คงกันงูไม่ได้มั้งเพราะว่ามันช่องมันใหญ่นะครับ แต่ว่าข้างในก็คงกันได้ระดับหนึ่งนะ ก็เหลือระบบไฟด้วย จะใช้ระบบไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า นี่ไง เพื่อนๆชมว่าป้ายไก่ไข่อารมณ์ดีเนี่ยน่ารักมาก กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก หน่อมแนมนะครับ สมแล้วที่เป็นเล้าไก่อารมณ์ดีของลุงปานะครับ บรรยากาศก็สบายๆนะครับ มีเพื่อนหลายคนก็ทักเข้ามาใน Facebook นะครับ ว่าอยากจะเข้ามาชมผลงานการสร้าง ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้คลิปลุงปาคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ